เมื่อกี้ไปขับขี่แล้วเป็นไงครับ
ไม่รู้ดี ดีดีดีก็กลับแล้ว
อัตราเร่งดี
นี่ตาเล็กดี
นะครับรถยนต์ที่เกิดปัญหาการดูแลถือว่าสำคัญคุณอาดูแลดีนะครับคุณอานาทีดูแลรถค่อนข้างดีฝาวาล์วมาผมชมอย่างหนึ่งเลยข้างในใสมากต้องชมเลยว่าใสมากเพราะว่า
ไม่ได้ล้างนะเก้าพันกิโลแล้วหมื่นกิโลผมก็ถ่ายแล้ว
อ่าเปลี่ยนถ่ายแล้ว นี่คือการดูแลรถที่ดีนะครับต้องบอกไว้เลยว่าฝาวาล์วเนี่ยมันบอกบอกถึงการดูแลรถเลยครับทำไมหกแสนกว่ากิโลใช่ไหมฮะใช้งานมา
ใช่ ใช้มาหกแสนสี่หมื่นกว่าโล
หกแสนสี่หมื่นสี่หมื่นกว่ากิโลนี่คือรถยังใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพวันนี้มาดูแลในส่วนของหัวฉีดครับ
รู้แล้วว่ายังไงมันก็ต้องเสียเพราะว่ามัน
อือหือ
สิบหกปีแล้ว
หกปี
ซื้อมาตั้งแต่ออกรุ่นแรก
วันนี้ได้อารมณ์สิบหกปีที่แล้วกลับมาไหม
ได้เคนได้เคนครับ เรียบร้อยเด็ด
<laughs> ได้ครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งและนำรถเข้ามาให้เราดูแล
ครับครับ ครับ
นะครับรถยนต์มีปัญหาอะไรก็สามารถโทรปรึกษาที่สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ก็ฝากนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพนะครับเราใช้เพื่อดูแลยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ของท่านสารเสริมประสิทธิภาพนะครับของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเรามีทางไลน์แอดครับสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลต่างๆได้มีเพจสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับแล้วก็ชมรมรวมช่างด้วยใจแล้วก็ติดตามครับดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับกับช่อง
ครับ
YouTube ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ครับ
นะครับหลายช่องทางเลยนะครับที่จะเข้าถึงใหญ่ยนต์จูนนิ่งวันนี้ต้องส่งคุณอานาทีกลับบ้านแล้วหนึ่งวันไม่ถึงดี
ผมออกมาจากบ้านตีห้าครึ่ง
ออกตีห้าตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้ว
ตีบอก
คุณอากลับบ้านนะครับพร้อมกับลาสมาชิกที่ตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับครับคุณอาครับ